Powerbank DIY แกะถ่านใส่ ใช้งานได้เลย สุดยอดจริงๆ
D Duck diy สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อจะให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผม D Duck diy วันนี้เรามี power bank แบบ DIY มานำเสนอนะครับผม เผอิญว่าเห็นอยู่ในเว็บของ Shopee นะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วก็ประเมินดูแล้วก็เลยสั่งมานะครับ ดูจากวัสดุแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มียางยืด มีหูหิ้วนะครับ มีช่องต่อ USB นะครับ สามารถต่อออกไปใช้งานได้ 2 ช่องนะครับผม ตัวนี้นะครับเขาจะใส่แบต 18650 จำนวน 3 ก้อนนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะการขนานกันนะครับ ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆมีแบตเตอรี่สัก 2,000 มิลลิแอมหรือ 2 แอมป์นะครับ ต่อขนานกันก็จะได้ 6 แอมป์หรือ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝาปิดค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ แน่นสนิทนะครับ ผมลองปิดดูแล้วนะครับ แล้วก็จะกว่าจะเอาออกมาได้นี่ก็ลำบากนะครับ ซึ่งเขาคงจะแบบว่าต้องรัดให้แน่นให้สนิทจริงครับ ถึงจะโอเคครับ ส่วนคู่มือนะครับก็ตามที่แจ้งนะครับ ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ 18650 นะครับผม เป็นแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีการต่อขนานกันนะครับจำนวน 3 ก้อนนะครับ รูปร่างภายนอกดีเลยนะครับ งานโอเคเลยนะครับ วัสดุที่ใช้ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการนำแบตใส่ก่อนนะครับจำนวนทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ ตรงตัวสปริงก็จะค่อนข้างแข็งนะครับ เวลาใส่จะแน่นนิดนึงนะครับ สงสัยจะแบบว่าแบตนี่คงไม่ได้ขยับเลยครับ เพราะว่าพอใส่สปริงแน่นแล้ว แล้วก็จะมีฝาปิดที่แน่นสนิทอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้าร่วงก็ฝาน่าจะไม่กระเด็นนะครับ น่าจะไม่หลุดนะครับ โดยภาพรวมทั่วไปนะครับพลาสติกที่ใช้แล้วก็คุณภาพของงานก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับผม กด1ทีนะครับ กด1ทีไฟการกดตัวนี้นะครับ จะเป็นการเช็คไฟสถานะนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีปริมาตรความจุเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กดแล้วก็จะมีอยู่ที่ 100% นะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำการกด double click 2 ครั้งนะครับ เขาก็จะไฟติดนะครับ โชว์ไฟขึ้นมา แล้วกดอีกทีไฟก็จะสว่างขึ้นอีก step หนึ่ง กดอีกครั้งหนึ่งก็จะสว่างขึ้นอีก step หนึ่ง แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกระพริบนะครับ มันจะวนอย่างนี้เรื่อยๆครับ สว่างเริ่มจากน้อย สว่างมากลางๆ สว่างมาก แล้วก็กระพริบนะครับ แต่ถ้าเราจะต้องการปิดนะครับ ก็คือกดค้างไว้ ก็จะดับเลยครับ จะปิดเลยนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะโชว์สถานะแบตนะครับ แค่กด1ครั้งจะโชว์สถานะแบตนะครับผม จากที่แอดมองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ 125 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะไว้ให้นะครับ ส่วนการชาร์จนะครับ ก็จะเสียบชาร์จเข้าพอร์ต Type C ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างจะเต็มนะครับ ก็เลยกระพริบอยู่ที่ 100 นะครับ เสียบตรงเข้าพอร์ต Type C พอร์ตชาร์จจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือสามารถชาร์จพอร์ต Type C กับ Micro USB ที่เป็นตัวรุ่นเก่านะครับ ที่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกกันว่า Samsung รุ่นเก่านะครับ นั่นแหละครับ จะเป็นพอร์ตตัวนั้นเลยนะครับผม ชาร์จเต็มเขาก็จะหยุดชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบชาร์จกับอุปกรณ์นะครับผม เดี๋ยวจะชาร์จกับจอย PS5 นะครับ PS5 นะครับ ดูซิว่าไฟติดไหมเอ่ย ไฟสถานะการชาร์จติดนะครับที่จอยนะครับผม ส่วนไฟสถานะที่ power bank ก็ทำงานนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ผ่านเลยครับตัวนี้ เบ็ดเสร็จแล้วตัวนี้อยู่ที่ประมาณแบตก้อนละ 20 ก้อนละ 35 บาทครับ ก็ประมาณ 3 ก้อนร้อยคิดว่าแบบนี้ละกัน แล้วก็ power bank อีก 125 บาทนะครับผม โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ D Duck DIY ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ